DLC ก็เหมือนกับแพ็กเสริมนะครับของเสริมที่เพิ่มเข้ามาเพื่อให้เกมเนี่ยสนุกยิ่งขึ้นนะครับ คล้ายๆกับ mod นั่นแหละ ใครที่เพิ่งโหลดเกมมาเนี่ยหรือว่าเพิ่งอัปเดตนะครับ หน้าแรกที่ขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องกดยอมรับก่อนนะ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ปุ่มภาษาอังกฤษอยู่ตรงกลางด้านล่างเลยกดไปนะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้แหละ จากนั้นแตะที่คำว่าดาวน์โหลด DLC ครับ แล้วก็แตะดาวน์โหลด DLC รอบหนึ่งนะครับ สีส้มๆ แล้ว มือถือเนี่ยนะครับ เครื่องของเราเนี่ยจะถามว่าเราจะเปิดด้วยเบราว์เซอร์ตัวไหนนะครับ ใครใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนอยู่ก็เปิดผ่านตัวนั้นนะครับ Google Chrome ก็ได้นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ Mod นะครับ หรือว่า DLC เนี่ยจะมีทั้งหมด 10 ตัวนะครับ โดยแบ่งเป็นรถ 3 คันนะ โลโก้ของรถบรรทุกนะครับ เป็นโลโก้จริงนะ แล้วก็เป็นโลโก้ของบริษัทนะครับจ้างงาน สองอันสุดท้ายจะเป็นโลโก้ปั๊มนะครับ กับโลโก้ร้านในปั๊มนั่นเอง วิธีการดาวน์โหลด DLC นะครับ ให้เรา Copy นะครับ สีส้มๆนะ ถ้าใครจะโหลดตัวไหนนะครับ อันนี้ผมแนะนำ ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ใครที่ เล่นอยู่แล้วมันกระตุกมันแหลกอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แนะนำให้โหลดแค่ รถเก๋งพอนะครับ เพราะว่าพวกโลโก้พวกนี้นะครับ มันจะทำให้เกมค้างนะ เป็นไปได้ก็ ยังไม่ต้องโหลดนะครับ มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไร แต่ถ้าใครที่เครื่องไหวนะครับ ก็โหลดได้ วิธีการโหลดนะครับ ก็คือ Copy นะครับ สีส้มๆ จากนั้นกลับไปหน้าเกมนะครับ มันจะมีลิงก์โผล่มาแล้ว กด Add ไปนะครับ สีเขียวๆ รอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ จากนั้นกดเปิดนะครับ กดเปิดครั้งแรกมันจะเสียเงินนะ กดเปิดไปนะครับ นี่คือวิธีการดาวน์โหลด DLC นะครับ DLC ตัวแรกนะครับจะเป็นรถเก๋ง BM นะครับ คันนี้นะ แรงม้าอยู่ที่ 635 นะครับ แรงบิด 553 นะครับ เครื่องยนต์เนี่ย 4.4 ลิตร แล้วก็ถังน้ำมันนะครับ 120 ลิตร คันต่อไปก็จะเป็นเบนซ์นะครับ แรงม้า 476 นะครับ แรงบิด 479 เครื่องยนต์เนี่ย 4 ลิตร แล้วก็ถังน้ำมันนะครับ 130 ลิตร แล้วก็คันสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะ มันขับชิลๆสบายดีนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 95 นะครับ แรงบิด 124 เครื่องยนต์น่ะ 1.6 ลิตรนะครับ แล้วก็ถังน้ำมัน 100 ลิตร เอาไปแต่ง skin เป็นรถส่งเต้าหู้ได้เลยนะ ถ้าใครเคยดู ทาคุมิครับ ดริฟสายฟ้า รถทั้ง 3 คันนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็น DLC โลโก้นะครับ ตัวนี้นะ มันจะเป็นโลโก้จริงนะครับ ทั้งฝั่งของยุโรปแล้วก็ อเมริกันเลยนะ อันนี้ฝั่งของอเมริกันนะครับ DLC ต่อไปนะครับจะเป็นโลโก้นะครับ อันบนเนี่ยจะเป็นโลโก้ยี่ห้อดังนะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้บริษัทของ ประเทศตุรกีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทของประเทศเยอรมัน อันนี้ก็จะเป็นของประเทศจีนนะครับ สี่ตัวนี้จะเป็นโลโก้ของบริษัทเวลาเรารับงานนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องลงนะ อาจจะทำให้เกมค้างได้นะครับ ก็จะเป็นเซเว่นนะครับ นี่ทุกคนน่าจะรู้จัก อันนี้จะเป็น FedEx นะครับ โคคาโคล่านะครับ หรือว่าโค้กเห็นไหม มันก็จะเป็นโลโก้จริงนะครับ แล้วก็2ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโลโก้ปั๊มน้ำมันนะครับ ดาวน์โหลดเท่าที่จำเป็นก็พอนะครับ